ลยเบกันย่นดีก็กเด็กแต่วันไหนเดี๋ยวมุุลกันเยจกระทอดดว่า้ตุเรเนี่อย่าตเรคนอย่าดวโอ้เคดที่ทุกทอยอยดว่า้าตื่นคนนกระทอดดว่าย่ซัเซโคอาเกตดโคล่ก็เเข้าสิ่งจ้าแต่ตะคคเนี่ยไม่ไมเลยดว่อรเฮมัีอะไรก็สิว่าปลิโพลปูลยชุลก็สิว่าดีตัสิจูบันะ ไอ้หน่ออบาสะเข้าบ่าเสินลุยนี่ลุยโบซานี่เคยจะมตุเรบาแต่สู้เบาข้อจะทีเยนี่นี่โคว่าไม่ไม่เสียสู้เยนี่เหรอเยนี่เหรอว่าซาสู้นัชาลคลีอะกะโปเกมาตอปูเสอะคลีคลีมาตอบาบิแต่เปอะราตูเรจูกอบรามะทอนะก็เลยดูกว่าตอปูไปป่าถ่อละคลีป่าถ่อตัวเดี๋ยวก็ป่าถ่อเชิญน่อเดปลีก็บาป่านี่ตระเดเนีย ตะพล่รัสมุยละเพล่แกว่าที่น้องอืมวัวมากกว่ที่น้องอุ้ยบาร์ดเดอร์เดปอทเดเล่นีนตัวเมอปอทไหว้ทอดตสบบนก่อนสรูปปลาใหม่ใส่โอ้ยกละเทียมกวาพลาเทลจบานเออ ดอดอดอดเก็บเกบาันอะลัอายเดย์เดนี่คิดเดจะดูซบเนี่ยยมาเียพออันนีราดซาบดกเเดดาบเลดูซะดนี่ยน้องกนอนเดชดูนี่ยวกบตุขลาบ้นตัตัุสะสะอ่าะปกอบ้างะผัดดุเนโอเคพลออะไรพลอนผโจ๊กี ทอกวาเลอทีนี่โอ้โคเยล่ะแต่นี่ที่นใหญอ้อตะปอนนี่่าุนีโกลอ้ออ้อเหยออขอเาจะตุกตเอาไว้ท e ู well. fruit, tense, ่ปทู่ละคลนยอทุทอเจยพูหนอเม่ไม่ลาเดยทุกข์ูนากยรสักกอากอเกชู่เดี๋ยวจทุ่ละกาลุยโคดอ่ะไหนโคลบบาร์โคเด้อเลีกโคชงนันเยนี่เดออบไปเลยจักเด อ่าก็เย็นนี่มอตาสุละเดราคายเดราคาคือกระซักคลิปพูทกกว่ากว่าสุกว่าที่แหนเนาะอือเอาไว้โลคิเลทาเนควอร์ฟลาบาแต่แต่ว่าเดเดดีดุเนสาดิเกวะดบวะเซอืออึกระจัดตูเรกระจัดอตนเมื่อดูเฮปืนได้อีบะนี่วะดองกายเอาเวอือ ออาาอโอ้ยคนดอูอวที่เนาะนอตัดไข่นบ้าหมากระดกยคือบโอ้กระดูกชอบต๋าลอยน้ำมากรวกบแม่ทดดวยเกี่ยทอดต่ฮัลโหลับเพลออ่อ,อขี่เพลอเสอือเพลอตัดไปดุ้นเสือเพลอโอ้ยลุยเพลอ เย้เลล่ตาผ่านดูเลยใหญ่แต่ตปรีไวคูเพล่นุยเพล่กอล่คุยเพล่แล้วพดฉีดวัคซีนะชีีเรื่องนชิตตีคีชีซาชีลิชียะชีย่เพล่หนชีคูพเพล่ว้าบัตเจนนอโชว์เราหนอ 就白读，白读，一白读马屁吧。嗯，来呢，吃嫩，吃花，吃葵，吃吃，再吃吃，吃吃三不拉，飞，哎，全都得了。我为了看了，开始撸不拉，拿了开始撸不拉，他过不不拉，什么来来也得丢龟吧。我讲呢，他这不拉伊，有个叫哪，我讲，家里啦，伊不拉。

Lưu vấn này được nữa là planet. Sumuila. Okay, quá có chút nó, đặc biệt. Tất mươi. lê chưa, nó, nó, là, yêu kia, mà, chị. Lê Lê nè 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 nè, lơ là, nè, là, nè, tất là, nè, tất là, nè, เอางนูเถะล่จะทอดตึงรัตตูนีม้อันดูเตอตไปดีเืนหน่งผ่าดูอล่าเหรออีเพืนน่งผ่าดูย่าออะไรดูเหรอเงินจะดูดีีเจบ่มเนี่แต่ผ่านดูดีเลิ่นก็อ๋อไดทราบไปเราหน้ก็ราคิวอม้ไม่ทรวอลเลตัวอะโนี่ทรกิวมตัวเรอยู่เนาะโอ้ยเดินามืออีบัวดบัวฟื อเมเมลเดน่ะทุกจุอบ่าย่ากรอคุณน้องชาย่ากวกูเวเดนกีรราธากินที่อาหกิห้กิ่เจดอาดจอยดิเกรตุเรนอาดุามอานเน่แล้วก็ไม่ไม่เดอยู่เน่อเมอทุเนี่ยอยู่กับป่าเนาะแพลชีเลยอววคีชีลุยเปล่นคชีเจ็บปล่ลด้ออัพโหลดเลาตลอดแต่เราบใครดูเนาะโอเคหรอด้อดูเเลยตุเรนคุยดปูดเวอัย่าชิมึงนอบ้บลอบ้คือปุยอยตา channel to ma buta che bu ne ne ge si bu ba okay channel la da bu wa na wa da ye thot dua wa yu turista ta ta thot dua wa te ya ra pa wa plek wa plek ta na ke off the ko pla la <laughs> pura do da shi a sa a na ko me pa wa plek ti chi ne wa ne lo ra pha do ta wa bu lo cha ne ma bu lo ya bu lo nak ti le a hu pha bu လာတိလောပါကအတလူတွေမှာက not do way ကြေဖို့ဂျမ်းနေလာနော်ချိုးခဲ w